สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูความโชคดีปังๆส่งท้ายปีของคนที่เกิดวันจันทร์นะคะ เราจะดูว่ามีความโชคดีเรื่องอะไรนะคะ ก่อนอื่นขอดูพลังงานก่อนนะคะ ขออนุญาตดูพลังงานของคนที่เกิดวันจันทร์ที่ผ่านเข้ามาชมคลิปนี้นะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมนะ ขอดูพลังงานตัวตนของคุณก่อนนะคะ ว่าเป็นอย่างไร The Tower ว้าว เป็นพลังงานของคนที่กำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงค่ะ อย่างฉับพลันด้วย แบบไม่ทันตั้งตัวด้วย โอ้ มีการเปลี่ยนแปลงฉับพลันแบบไม่ทันตั้งตัวสิ้นปีนี้ 6 เหรียญ คุณเป็นคนที่มีใจบุญ มีความเมตตากรุณา ชอบช่วยเหลือผู้อื่น เป็นคนที่พร้อมให้ จิตใจดี เป็นคนน่ารัก คิงคัพ เป็นคนที่อุดมสมบูรณ์มากๆ พร้อมที่จะเป็นผู้ให้ ถ้าในสายจิตวิญญาณก็จะบอกว่า คุณเป็นพลังงานที่สมบูรณ์มาก ตอนนี้คุณรู้ทุกอย่าง คุณอยู่กับปัจจุบัน ถ้าทางสายจิตวิญญาณนะคะ คุณอยู่กับปัจจุบัน คุณจะไม่ยอมให้สิ่งดีๆ สิ่งไม่ดีต่างๆ มาทำให้คุณทุกข์ใจ เศร้าใจได้ คุณสามารถตัดปล่อยวาง และคุณพร้อมที่จะเป็นผู้ให้ ให้ความรู้ ให้ความจริงใจ ให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณสามารถจะช่วยเหลือเขาได้ โอ้ พลังงานดีเยี่ยมเลย แล้วมาดูต่อสิคะว่าเรื่องโชคดีอะไรที่คุณจะได้รับส่งในช่วงส่งท้ายปี โชคดีปังๆเรื่องอะไรคะ ที่คุณจะได้รับในช่วงส่งท้ายปีเก่านี้ มีเรื่องอะไรจะเกิดขึ้นบ้าง เกิดขึ้นแบบฉับพลันด้วย เก้าไม้เท้า เด็กไม้เท้า ห้าดาบ <coughs> ขอโทษนะ เรื่องแรกเลย ที่คุณจะได้รับความโชคดีในเรื่องแรกก็คือ ความรู้สึกเหนื่อย ความรู้สึกไม่สบายใจ ความรู้สึกทุกข์ใจ ความรู้สึกขัดแย้งในตัวเองหรือขัดแย้งกับผู้ร่วมงานต่างๆ ทุกอย่างกำลังจะเข้าที่เข้าทาง ทุกอย่างกำลังจะจบลงแบบปุบปับฉับพลัน แบบที่คุณไม่คิดว่า อ้าว ทำไมมันจบได้ง่ายๆอย่างนี้ ทำไมฉันตัดเรื่องนี้ไปได้ง่ายๆ ทำไมความขัดแย้งต่างๆมันจบแบบง่ายๆ และดีมากๆ เพราะคุณจะได้พบกับสิ่งดีๆ สิ่งใหม่ๆ จะเป็นเรื่องงานก็ได้ บางคนที่ตกงานอยู่ก็จะได้งาน ส่วนบางคนที่มีงานอยู่แล้ว มีงานประจำอยู่แล้ว หรือมีธุรกิจทำอยู่แล้ว คุณจะได้พบกับช่องทางใหม่ๆ ที่จะทำให้คุณมีความก้าวหน้าในงานที่คุณได้ทำ ช่องทางใหม่ๆ ที่จะทำให้คุณส่งเสริมธุรกิจของคุณต่อยอดขึ้นไปอีก นี่คือเรื่องโชคดีของคุณนะคะ เดี๋ยวดูอีกสัก2ใบนะ 8ดาบ ความกังวล ความคิดไปเอง 6ถ้วย ว้าว ไม่ธรรมดานะคะ ตบท้ายด้วยไพ่ใต้สำรับ อัศวินเหรียญ วางตรงนี้เลย เลิกวิตกกังวลได้แล้วค่ะ ความวิตกกังวลใดๆของคุณเนี่ย มันจะจบลงแล้ว และคุณจะงงว่าทำไมฉันสามารถตัดความเศร้าความวิตกกังวลอันนี้ลงไปได้อย่างปุบปับฉับพลันเลย เพราะกำลังจะมีเรื่องดีๆเกี่ยวกับการเงินเข้ามาหาคุณค่ะ เงินก้อนใหญ่ คุณกำลังจะมีเรื่องดีๆเข้ามานะคะ ไม่ว่าจะเป็นโปรเจกต์ใหม่ ธุรกิจใหม่ หรือบางคนที่ตกงานและได้งานใหม่ งานนี้ก็จะสร้างความมั่งคั่งให้กับคุณค่ะ อัศวินเหรียญ <coughs> กำลังเดินทางมาหาคุณนะคะ เงินก้อนใหญ่ก้อนโต แล้ว 6ถ้วย คุณก็จะได้พบกับความสุข ความสมหวัง จะมีคนหยิบยื่นความสุขความสมหวังมาให้คุณในเร็วๆนี้ เป็นคนที่คุณไม่ได้คิดว่าคนคนนี้จะใช่ เป็นคนที่คุณไม่ได้คาดคิดเลยว่าคนนี้จะเดินเข้ามาในชีวิตของคุณ แต่เป็นคนที่คุณเคยรู้จักค่ะ เขาจะมามอบสิ่งดีๆให้กับคุณในเร็วๆนี้นะคะ เลิกกังวลได้แล้วนะ เพราะนี่เห็นไหมคะ เส้นทางการเงินดีๆกำลังเดินทางมาหาคุณนะคะ แล้วให้ไพ่ยานโรคแนะนำคุณเพิ่มเติมเกี่ยวกับโชคปังๆของคุณส่งท้ายปีนะ ดูซิมีเรื่องอะไรอีกคะ โชคปังๆของคุณส่งท้ายปี มีเรื่องอะไรอีกคะ ว้าว มั่นใจได้เลยค่ะ ว่า ส่งท้ายปีนี้ ความทุกข์ ความเศร้า ความเสียใจ กำลังจะจบลงไป และคุณกำลังจะได้พบสิ่งที่ดีกว่าเดิมอย่างแน่นอน และนี่ก็คือโชคปังๆ ส่งท้ายปีของคนที่เกิดวันจันทร์นะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ